สวนผักสลัดเล็กๆนะครับ ยามเช้า เป็นการปลูกที่เราไม่ใช้ดินเลยครับ เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับ แต่ก็มีความสุข อันนี้ที่แขวนนี่เป็น มะเขือเทศ ดูครับความงาม งามจริงๆ ด้านหลังนี่เป็นการทดลองปลูกแบบใช้ดินนะครับ ซึ่งไม่งามเท่าไหร่ อีกหน่อยก็จะปรับเปลี่ยนเป็น ระบบน้ำทั้งหมดครับ อันนี้ก็คือหน้าร้านของเรานะครับ